สายฟ้า-พายุภาพนี้สำเนาถูกต้อง รู้เลยใครลูกพ่อน็อต ลูกแม่ชม อยู่ในวัยกำลังกินกำลังโตเลยล่ะค่ะสำหรับคู่ฝาแฝดซุปตาสายฟ้าและพายุลูกชายสุดที่รักของมามี่ชมพู่ อารยา และปะป๊าน็อต วิศรุต ซึ่งปัจจุบันเด็กๆเริ่มโตเข้าสู่วัยย่างเข้า4 ขวบแล้ว แต่ความน่ารักและความฮอตของทั้งคู่นี้ก็ไม่เป็นสองรองใครเลยล่ะค่ะ ล่าสุดมัมมี่ชมก็ได้เผยภาพลูกชายที่ตื่นแต่เช้ามาใส่บาตรทุกวัน แต่แฟนๆ แอบโฟกัสกันที่น้องบ้านนี้ น้องโตแซงพี่ไกลแล้ว พร้อมนำภาพไปเปรียบเทียบกับพ่อน็อตกับแม่ชมในท่าเดียวกัน ถอดกันมาแบบเป๊ะๆ ราวกับก๊อปปี้แล้ววาง รู้เลยว่าใครลูกพ่อและใครลูกแม่ เป็นครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ